ไม่กี่วันที่ผ่านมาเพลง ร็อคสตา ของลิซ่าที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนได้พุ่งทะยานสู่อันดับที่ 1 บนชาร์ต Billboard Global Excl. US แล้วเรียบร้อย ซึ่งชาร์ตดังกล่าวไม่เพียงส่งผลให้ลิซ่าได้เฉิดฉายในฐานะศิลปินเดี่ยวระดับโลกเท่านั้น แต่ยังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวง BLACKPINK ในฐานะของเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกมากถึง 3 คนที่มีเพลงเดี่ยวของตัวเองติดอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลง Billboard ระดับโลกด้วย ความสำเร็จของลิซ่าไม่เพียงแค่สร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงทั่วโลกแต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงความสามารถและพรสวรรค์ของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยว ซึ่งสามารถพัฒนาตัวเองและสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ทั้งในวงการเพลงของเกาหลีและทั่วโลก ล่าสุดยังมีข่าวดีอัปเดตความปังออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยผลงานเพลงของลิซ่า ร็อคสตาร์ยังสามารถทำยอดวิวทะลุ 100 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเผยแพร่ออกมาเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นนับเป็นความสำเร็จในฐานะศิลปินเดี่ยวและต้นสังกัดอย่างลุดและซีเอเรเคิร์สที่ทำให้เพลงนี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในเวลาอันสั้น ขณะเดียวกัน ร็อคสตาร์ยังกลายเป็นเพลงเดี่ยวที่ติดชาร์ตสูงสุดของลิซ่าบนฮอต 100 โดยสามารถแซงหน้าเพลงก่อนหน้านี้ของเธอลลิสา ซึ่งขึ้นสูงสุดที่อันดับ 84 และมันนี่อันดับ 90 ได้สำเร็จ แฟนๆ ต่างก็ออกมาแสดงความยินดีและชื่นชมผลงานของลิซ่าอย่างล้นหลามนี่คือ4คอมเมนต์จากแฟนๆ ที่มีต่อเพลง ร็อคสตาร์ ยอดเยี่ยมมากลิซ่าคือร็อกสตาร์ตัวจริง รักเพลงนี้สุดๆ ดีใจแทนลิซ่ายอดวิวพุ่งเร็วมาก สุดยอดจริงๆ เพลงนี้ติดหูสุดๆ ฟังทุกวันเลย ลิซ่าทำให้เราเห็นถึงความสามารถและพรสวรรค์ที่แท้จริง ภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆ การเป็นศิลปินเดี่ยวไม่ง่ายเลยแต่เธอทำได้ดีมาก เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดของลิซ่าเลยค่ะติดตามตลอด ลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับศิลปินหลายคน ฟังเพลงนี้ครั้งแรกก็ติดใจแล้วสุดยอดมากๆ ขอให้ลิซ่าประสบความสำเร็จแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ลิซ่าทำให้เราภูมิใจในตัวเธอมาก เพลงนี้เป็นการพิสูจน์ถึงความสามารถที่แท้จริง และนี่คอก็เป็นอัปเดตความปังผลงานเพลงของลิซ่า ร็อคสตาร์พร้อมคอมเมนต์แฟนๆ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกัน ส่วนใครมอความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี